อ่ะกินโชว์
เพิ่งสิน้องไอ้
แป๊บนึง
พี่จะเอาขนมก่อนขอไทยเลยนะคะ
เอาไหม เอา20 บาท
น้องไอ้วันนี้มาซื้อขนมกันใช่ไหมคะ
ขนมมาไกล
อันนี้ที่ในมือคืออะไรในมือคืออะไรรู้จักเปล่า
ทองหยิบ
ทองหยิบอ่ะหาน้องไอ้กินให้ดูหน่อย
หยิบมาแล้วก็กินเลย
กินอะไรแค่นี้เหรอ
ทำไมถึงพ่อค้าทำไมถึงเรียกทองหยิบคะ
อ่ะ เท่าไหร่นี้
คือ หยิบมาแล้วกินเลยใช่ไหม
ครับผม
อ๋ออีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่หยิบแล้วกินเลย
เท่าไหร่นะ
หวาน
มันเป็นการแบบนี้เป็นการหยิบใส่ถ้วย
40 หรอ
อ๋อ
ทำให้ไปทำเป็นกลีบดอกไม้ใช่ไหมทีนี้มาแทนเป็นกลมต่อเนาะ
เหรอคะ อ๋อ
ชีคงไม่ไหวไงหิวรีบกินเลยหยิบไปกินเลย
เหรอ
อุ๋ยมาแล้วกลับแล้วไวมาก
ต้องจริงอ่ะต้องบอกพี่
ขโมยตังค์เขาไป
หรือว่าทองหยอดสองอัน
ถ้ากระเทย ถ้าพี่คะถ้ากระเทยอ้วนนั้นมาเราต้องระวังกระเป๋าตังค์นะเพราะอีน่าจะมือไวมาก
จุ๊บไปแล้ว
จุ๊บไปแล้วป่ะไปรู้ดูให้เช็คดูให้ทั่วก่อนนะ
เอานี้20 บาทนะครับ
วันนี้เรามาซื้อขนมหวานกันพักกีฬานะคะ
ทองหยอดเบาๆว่าจะไม่กินนะ
ทีมต้นทีค่ะ ฮะ พักกีฬาซื้ออะไรไปคะ
ทองหยอด
แต่เขาบอกว่าขนมร้านนี้อร่อยนะอันนี้ลองหยอดน่ากินไหมล่ะ
ไหนพี่ทอมชอบกินอะไร
ไหน
ไหนพี่ทอมชอบกินอะไรอ่ะพี่วายโยชอบกินอะไร
มืดปันหน้ามืดไหม
ได้
พี่จะชอบกินพวกเผือก
อ่า
ข้าวเหนียวแก้ว
อ่า
ถั่ว
อ่า
อันนี้ซื้อไปฝากยายทาด้วยนะเก่ง
อ่า
ซื้อไปฝากยายทาด้วย โอ้ว่าอะไรขนมแบบนี้คืออะไร ว่าอะไรสิ
ขนมคนแก่ชอบกิน
หากินยากนะอร่อยอร่อย่อย่าไม่บอกให้ฟังเหมือนถั่วแปบเห็นไหมถั่วแปบก็หากินยาก
ใช ไม่แล้วก็ส่วนมากคนแก่คนมีอายุจะทำอร่อย
ใช่หากินร้านกินอร่อยยากบาง่เจ้าก็ชอบเอาแป้งใส่เยอะนะ
ใช อ๋อ
วันนี้เราอยู่ที่ร้านขนมหวานแถวสวนหลวงค่ะแถวสวนหลวง
แถวไหนอ่ะแถวไหนอ่ะ สวนหลวงเนาะ
แถวสวนหลวงกัน
ร้านประจำพี่วายโยนั่นแหละมาบ่อย
ร้านประจำอยู่ในเมืองอยู่ปะตองเมืองจีนอร่อยอยู่
อยู่ตรงข้ามโรตีเนาะ
ตรงข้ามโรตีสวนหลวงเลย
โรตีสวนหลวง
นะใครว่างมาแถวนี้อุดหนุนลุงเขาได้นะโอเค
อ่ะ อ่า
เดี๋ยวเจอกัน
อ่า
อันนี้คือวุ้นอะไรวะ
กินอร่อย
เอาวันนี้ด้วยจ้า6 บาทใช่ไหม
แม่ที่ยืนนี่คือ
ช่วงนี้ไม่กินโชว์อะไรเลยเหรอ
แน่นมากข้าวรักข้าวมันไก่
ไอ้กินไปกี่อัน
6 7ถ้วยแล้ว
เดี๋ยวดูซิ
เอาอันนี้20
6ถ้วย ขอบอกน้ำหนักขึ้นมา6 กิโลอ่ะน้ำตาลทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้ของหนูค่ะ อันนี้หนูเอา40 บาท
ไปของเขาน่ารัก
นี่ถ้าใครมานะบอกเลยมาร้านนี้ต้องเจอ
ต้องเจอ
พี่คนนี้นะลุงคนนี้นะ เพราะว่านางขายขนมหวานอร่อยไหม
ตอนแรก ตอนแรก
อร่อยแล้วขายถูกด้วย
ตอนแรกนึกว่าลูกพ่อค้าเนาะ
อีอ้วนมาขโมยอะไรไปนะ
ไม่ ลูกเขาก็หน้าตาดี
คนแรกขโมยไปอะไรอ้วน
นี่หนูบอกไว้ก่อนนะอีอ้วนน่ะไว้ใจมันไม่ได้ได้อีอุ๋ยอ่ะถ้ามานะ อยู่บ้านคนเดียวต้องระวังกระเป๋าตังค์นะ
อักษร
มันจุ๊บนะ
อักษรย่อชื่ออะไร
ไอ้สัญญา
ไม่ย่ออะไรอุ๋ยอ่ะ
อยู่ในช่วงพ่อค้าแซ่บ
พ่อค้าแซ่บค่ะ วันนี้เราอยู่ในช่วงพ่อค้าแซ่บกับเปิดรายการ มา
ไฟสวยนี่ช่วงนี้ไฟสวย
พัชรานี่คือมาใครมากับผัวเหรอ คนนู้นอ่ะ
หัวชาวบ้าน
ใช่ผัวหรือเปล่า
หัวชาวบ้านเขา
ผัวเขียวเหรอ
ไม่อันนั้นผัวมีอาการเนี่ยผัวพี่ทอม
ไหน
เนี่ยอีเนี่ยผัวพี่ทอมเนี่ย
อันนี้ผัววายโยเอง
ผัววายโยเอง
อันนั้นผัวพัชรา
ผัวกีฬา
8ใช่ไหมคะ
มาซื้อบ่อยไหมคะ มาซื้อบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะบ่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
การันตีหน่อย
เยี่ยมค่ะ
อร่อยจริงเหรอ ไม่ต้องเขินกล้องค่ะ
อร่อยไหมเนี่ย
ฮะ
อร่อยอร่อยดูดูหุ่นดูไซส์เนี่ย
หยาบคายเมา
ไม่หยาบคาย
พี่มารถคันไหนระวังยางแบนนะ
คาย จริงเหรอคะหม้อแกงอร่อยมาก อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ104 บาทแล้วค่ะนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าใครมาแถวเส้นสวนหลวงนะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ ก็แวะมาซื้อมาอุดหนุนคุณลุงหรือคุณพี่ก็ได้ คุณพี่คะเปิดแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่ง
เปิด1 ทุ่มถึงตี 2ได้ไหม
ไม่ปีอีกทุ่มหนึ่งอีก6 วัน
อ๋อเหรอ
ข้ามวัน
1 ทุ่มถึงมาเกือบตี 2ค่ะ โอเคนะ เจอคลิปหน้าค่ะ